สร็จแล้วเก็บโต๊ะเสร็จแล้วก็ต้องล้างจาน
เดี๋ยวนะ ให้ทำอะไรนะ
ไปล้างจานค่ะ
อุ๊ยดูหน้า
เอา
อุ๊ยทำหน้า
หนาหนาคนสิล้างจานคือเป็นแบบนั้น แบบนี้บ่แบบนี้บ่
อุ้ยตายแล้วมึง
ไม่ยากกัน
เอ้
ไม่อยากล้าง
ยอันนี้เด้อันนี้เด้สั่งสั่งให้ล้างจานเฮ็ดไปได้
โอเค
แล้ว
พระเอกตลอดกาล
อันนี้ อันนี้สร้างภาพตัวจริงอันนี้
อันนี้อันนี้อันนี้พระเอกพระเอกตลอดกาล
สร้างภาพตัวจริง เข้าใจไหมสร้างภาพ รู้เรื่องไหม รู้เรื่องไหมสร้างภาพ
ไม่รู้เรื่อง ไม่รู้เรื่องภาษาไทยเลย
ไม่รู้เรื่องว่า
เสร็จแล้วเก็บโต๊ะเสร็จแล้วก็ต้องล้างจาน
เดี๋ยวนะ ให้ทำอะไรนะ
ไปล้างจานค่ะ
อุ๊ยดูหน้า
เอา
อุ๊ยทำหน้า
หนาหนาคนสิล้างจานคือเป็นแบบนั้น แบบนี้บ่แบบนี้บ่
อุ้ยตายแล้วมึง
ไม่ยากกัน
เอ้
ไม่อยากล้าง
ยอันนี้เด้อันนี้เด้สั่งสั่งให้ล้างจานเฮ็ดไปได้
โอเคพระเอกตลอด